คู่ไฮไลท์มันๆครับวันนี้ตะกร้อหญิงครับ ฝั่งนู้นต่อ 2-1 ด้วยนะครับ ฝั่งนี้ครับน้องตาเสื้อสีชมพูครับกับน้องแพรนะครับ เสิร์ฟมา ลงไปเดินโชว์ความสวยนะครับเอาแล้วครับตะกร้อครับ ฝั่งนู้นเสิร์ฟมา3แต้มนะครับได้ทั้ง3แต้มเลยนะครับ3ที3แต้มเลยนะครับ สวัสดีคุณเฉลิมชาติด้วยนะครับ โอ้ต้องเข้าไปอีกคนหนึ่งหรือเปล่าครับฝั่งนี้ครับ3-0ครับเสิร์ฟมาทำยังไง ยังไง โอ้ เหตุเกิดจากนั่งกินเบียร์กันแล้วเมานะครับ ท้ากันไปท้ากันมาครับอาทิตย์ที่แล้วนะครับ จับลงรายการเลยนะครับ4-0ครับต้องรีบชมครับ โมงครับ โอ้ยไปไหนครับ
ยืนถ่ายให้หน่อย ยืนถ่ายให้หน่อย
เสิร์ฟมาเป็นแต้มอย่างเดียวครับ เอาเปลี่ยนทรงครับ จะเสิร์ฟข้ามหรือเปล่าครับต้องมาลุ้นนะฝั่งนี้ไม่เป็นตะกร้อนะครับ แต่น้องเขาก็ลงมาสร้างสีสันนะครับให้พวกผู้ชายได้ดูนะครับ เอาละครับ0-5ครับเสิร์ฟข้ามไปแล้วครับน้องแพรมอง อะไรไง ไอ้น้องแพร โอ้ยลุ้นครับลูกออก โอ้น้อง เดี๋ยวนะฝั่งนู้นน้องเอลนะครับน้องเอลนะครับ มงหัวมานะครับ แม่ไม่ยอมให้แต้มฝั่งนี้สักหนึ่งแต้มเลยนะครับ ฮาดีมีสีสันครับป๋ามนพระราม2นะครับ เสิร์ฟมาน้องแพรโอ้ยเอาอะไรมงครับ เสิร์ฟข้ามอย่างเดียวครับ โอ้ฝั่งโน้นมี พี่เลี้ยงนะครับ โอ้โหกลัวแพ้หรือว่ายังไงครับ6-0ครับเสิร์ฟมาโด่งมาออกหรือเปล่า แม่น้ำหนักดีเหลือเกินครับ สวัสดีทุกท่านนะครับเข้ามารับชมนะครับทั้งเพจตะกร้อโดเนมแล้วก็เพจตะกร้อไฟเตอร์ด้วยนะครับ7-0ครับ ไปไหนครับ แต่งตัวเต็มยศครับโพกผ้าด้วยครับแต่ยังไม่ได้หม่งนะครับ เอาใหม่ครับ8-0ครับ เสิร์ฟโดนไหมครับน้ำหนัก โอ้โห ไปซ้อมมาจากไหนครับน้ำหนักครับ ลงเส้นหลังอย่างเดียวเลยครับ สุดยอดตะกร้อมันโหดมันฮาครับ นักกีฬาชื่ออะไรครับค่ายไหนบ้างครับแอดนะครับ โอ้ลองแตะเข้าไปดูนะครับแตะหน้าจอนะครับมันจะขึ้นบอกนะครับ เอายังไงยังไงน้องแพรแม่ นิดเดียวครับเกือบโดนนะครับ10-0ครับ เอาเดียว น้องตานะครับ โอ้โหคู่นี้น่าจะเกมสัก15นะครับ โอ้นำรวดเลยครับ 11-0ครับเสิร์ฟมาไม่ข้ามครับขอโอกาสหน่อยครับขอโอกาสหน่อยครับ ฝั่งนี้ครับดุยพัฒนาการ69ส่งเข้าประกวดนะครับ0-11เสิร์ฟไปน้องแอลมงเป็นด้วยครับไปแปรโอ้ยออกข้างครับ โอ้ยอุตส่าห์แปรได้ครับ ฝั่งนู้นหม่งไป2ทีครับจะเกมอยู่แล้วนะครับ แต้มเดียวเกมครับน้องเอลครับต่อมาน้องตาแปรไปเอ้ยลงด้วยลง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  ล็อกไปก่อนครับ เดี๋ยวครับมันยังมันอยู่ครับอย่าเพิ่งเกมครับโอ้ อย่าเพิ่งเกมครับอย่าเพิ่งเกมครับแอดมินยัง ดูไม่สะใจเลยครับเพิ่งผ่านไป5 นาทีเสิร์ฟไปน้องเอลมองไปเสยไปลูก โอ้ยแต้มแรกมาแล้วครับ อย่างน้อยก็ไม่เกมศูนย์นะครับ เอาละครับ1-11น้องตาเสือไปน้องเอลมอง มองสองที่เอายังไงยังไงแพ้ เอาแล้วครับสองคนได้2 แต้มแล้ว โอ้ สองคนได้2 แต้มแล้วคนละแต้มครับไม่ขาดทุนแล้วตอนนี้ครับ โอ้หาที่ไหนไม่ได้ครับแบบนี้ครับ เราไม่ต้องการคนเก่งนะครับเราต้องการความสนุกนะครับตะกร้อเดิมพันนะครับแต่น้องว่าไปไหนครับโอ้ย น้องตานะครับ นี่ครับตัวทำเกมตัวทำแต้มนะครับเสื้อสีชมพูนะครับ สวัสดีครับกินดีอยู่ดี Channel นะครับสวัสดีเพจกินดีอยู่ดีด้วยนะครับเข้ามารับชมครับขอบคุณมากๆครับ เสิร์ฟมายังไงน้องตาแปไปเร็ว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 โอ้ยตะกร้อเกมครับ แม่กรรมการสนามครับน่าจะให้เขาเตะสัก15 แต้มนะครับ โอ้ฝั่งนี้ไม่ได้เป็นตะกร้อนะครับ ฝั่งโน้นก็เสิร์ฟดีเหลือเกินนะครับ โอ้น้ำหนักครับลงท้ายคอร์ดท้ายคอร์ดเลยนะครับลูกเสิร์ฟนะครับ ก็เป็นสีสันนะครับอย่าไปซีเรียสนะครับ เรียกว่าคลายเครียดให้ท่านผู้ชมได้เยอะเลยทีเดียวนะครับคู่นี้นะครับ ผู้หญิงก็มีนะครับสนุกมากๆครับนะครับโอ้คนนี้ดู130กว่าเลยอันนี้38เองอะ สนุกมากๆยาวๆๆครับโอ้
ปาร์ตี้ตอนนี้บ่
เอาแล้วครับ ทำไมเขาไม่ให้เขาเกม15เมื่อกี้อ่ะโอ้ เอาละครับจบไปแล้วนะครับคลิป ตะกร้อนักตะกร้อหญิงนะครับโอ้ภายในไม่ถึง10นาทีนะครับ ต่อไปเป็นศิษย์ร้อยเอ็ดนะครับ ผู้มันๆนะครับนี่ครับถ่ายรูปนะครับเห็นไหมครับน้องเอลนะครับ เนม เรียกน้องเอลหน่อยมาเข้ากล้องหน่อย
ปาร์ตี้ตอนนี้
เอาละครับนี่ครับผู้ชนะครับน้องเอลครับจากแถวประเวศนะครับโอ้โชว์เงินรางวัลหน่อยครับ
ฝั่งนั้นเขายังไม่มานะ
โชว์เงินรางวัลหน่อยครับโชว์เงินรางวัลหน่อยครับนี่ครับเสิร์ฟทีเดียวรวดเดียวครับ12 11-0นะครับโอ้สุดยอดนะครับ เอาละครับคว้าชัยชนะไปนะครับแบบง่ายดายนะครับเอาต่อไปเป็นศิษย์ร้อยเอ็ดนะครับ ปะทะกับติ๊กเอาเงินนะครับติ๊กสเปิร์มนะครับ เอาละครับตัดคลิปไปก่อนครับเดี๋ยวพิมพ์ไม่ทันนะครับต้องขอครับ สวัสดีครับพี่สิงโต